ครับเมื่อเมื่อ
เมื่อเมื่อกี้นี่เจอเพชรมาตรงนี้เลยที่ผมยืนอยู่นี่เจอเพชรเลย
เมื่อ ได้ค่ะ ได้ครับนี่เรามีอยู่สามอ่ะเย้
เดี๋ยวมาให้เอานี่เร็วเดี๋ยวมา
แล้ว เราโยนไปให้แกแล้ว Oh my god
ตอนนี้มีผมมีเพชรอยู่ห้านะครับผม
ฮ่า
ซึ่งสามารถทำที่ขุดได้เพชร
นะครับ
แล้วก็
แต่เรามี portal เย้
ทำอะไรดีอันแรกทำที่ขุดเพชรนะ
ตามจริงเราควรจะถ่ายรูปไว้นะ
อืมแต่ก็ไม่เป็นไรเออมันเท่ดีนะ
อืม โอ้
ผมยิ้มเลยครับผม
นะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับแล้วผมจะหาเพชรต่อนะครับ
จับหรือว่ากลับดีวะ
เออเออกลับเถอะเผื่อตาย
อืมไปเรียนต่อแล้วกันนะ
นะครับ เดี๋ยวผมคัดแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาข้างบนแล้วแต่ฝนตกแล้วเจอ creeper อีกสองตัว <laughs> creeper
เดี๋ยวมันมีนะอย่าไปอย่าไป
เฮ้ยกันด้วย ดึงดอดึงดึงดึงดอดึงดึง
เฮ้ยพี่ไม่นั่งอันนั้นสกีตันอยู่นะทางขวากันนะไปทำไมไกลๆนั่นไอ้อีเดียต
เฮ้ย โอ้โอ้ fast fast
โอ้ไม่ยิงผมจะไปยังไงดิ
เอ้ ยมันฆ่ามัน
วันพันเออ เห็นไหมตัดหน้าอีกแล้วโอ้ยตัดหน้า ยิงตัดหน้าเนี่ย
ฟีด
เฮ้ย spider เหรอเฮ้ย
นะครับ
spider กันก่อน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน เดี๋ยวไปดูไข่ก่อนไข่มีแค่สอง
เกี่ยวนั่นแหละ แกรีบมาช่วยเราฆ่า spider กันเลย
เออมาดิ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 
ดูนะ ดูนะคุณผู้ชมผมนี้สร้างอันนี้เอง แล้วมันเสียมาก็ขอไก่หน่อยขอไข่หน่อย แต่ว่าเอ้ยมาชวนสร้างมันบอกไม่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 เสือมาขอไข่เสือขอไข่เสือขอไข่
เอาเลยเราบอกไง เราบอกว่าเอ้ยหมวก
กลับแล้วมองพังใช่ไหมเนี่ยที่ไป
ใช่ ถ้าเราได้หมดเดี๋ยวเราให้แกนะ
อะไรโอ้
ได้เนื้อมาแทน
ไปดูดิเออเออเออ
two two
สอง เออ
two one two v one two
เออ
one one
บันบันเหรอ
บันบันจัมโบ้ทุย
เกี่ยวอะไรด้วย
นะครับ เออไอฟานโยนเพชรดิไอฟานถือเพชรแล้วโยนดิ
มาเอาของ อะไรถืออะไรไม่ยิงไม่ได้
ถือเพชรแล้วโยน
มามาพอของโอ้สามสิบสองโกน เฮ้ยเยอะชิบหายนะสี่สิบสองทองเจอทองมาเยอะมากเลยแล้วสร้างเพลงทองด้วยโกโกเราไม่เขียนบนนี่
ใช่ใช่เพื่อนผมต้องพูดว่ากู iron forty-three
ดึงดะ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 ดึง
แกไปเคลียร์ดิ
เขียนหน้าบ้าน ไม่บอกว่าเฮ้ยบัมเบ้บัมเบ้มาหาพี่หน่อยเหรอ
ใช่ ช่วย
โหเจ๊ก็ตอบพี่แล้วมาหาพ่องเลย
พ่อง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 
ดึงดึงดึงดูแล้วก่อนเบนดูหน้าจอแล้วก่อนดึงดึง
ไอ้ฟันเรามี obsidian อยู่หกสิบสี่
ดึงดึง
เดี๋ยวอาชีพก่อน
วีกูวีกูวีกูตื้อตื้อตื้อเหรอ
นะครับเอ้ยเอาเอาละครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะ
เอ้ ย